ใกล้สงกรานต์แล้วนะคะสาวๆ วันนี้จะมาลองไอเทม บลัชตัวดังใน TikTok นะคะ ที่ไม่แน่ใจว่ากันน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวจะมาลองให้ดู ตัวนี้เลย อันนี้จะเป็นเบอร์ น่าจะ01นะ นะคะจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะมันจะเป็นด้านใน หอมนะ เราจะเปิดมาประมาณนี้ เราจะ ให้ดูนะมันเป็นแบบ มันเหมือนเป็นสีส้มเลย เดี๋ยวลองมาทาที่แก้มนะคะ นี่แอปเป็นสิวนะ แท็บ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  กลิ่นหอม เราจะลองทาปากกันนะคะ ประมาณนี้ ได้อยู่นะ เราจะลองเอาน้ำมาลูบดูนะคะว่าจะหลุดไหม เดี๋ยวเรามาลองใช้น้ำลูบดูนะคะ ถามว่าหลุดไหมก็หลุดนิดนึงนะ ลองถูๆแรงๆก่อน ก็หลุดอยู่นะคะ แต่หลุดนิดเดียว เดี๋ยวลองเอาสำลีเช็ดดู สำลีซับๆ ก็มีติดมาบ้างนะ ก็มีหลุดบ้างนะคะ แต่ก็ถือว่าโอเค ค่อยเติมซ้ำใหม่ พิกัดตะกร้านะคะ ด้านซ้ายมือ